หลังจากโผรายชื่อของรัฐมนตรีจากพรรคพลังประชารัฐออกมาเสร็จปุ๊บ ไม่นาน ไม่นาน เอกสารล่อนเวอร์ ล่อนแบบว่า ส่งไลน์กลุ่มนักข่าว ส่งไลน์กลุ่มนักข่าว ส่งผ่านอินเทอร์เน็ต ส่งผ่าน X Twitter ส่งยิ่งกว่า กระจายยิ่งกว่า สมัยก่อนคือถ้าเป็นใบปลิวก็คือ โปรยเลยคุณอา ร้านโลเนียว ร้านถ่ายเอกสารคือยิ้มกุ้มกลิ่ม โปรย โปรย discredit discredit ท่านสันติ ว่าเคยถูกถอดชื่อเลย แล้วมีจดหมายเป็น official เอาจดหมายออกมาล่อน เอามาร่อน มาร่อน มาร่อนเลย เอามาร่อน มาร่อน มาร่อนเลย แสดงว่าจะต้องมีการ discredit กันเกิดขึ้น ต่อจากนี้ ฉันไม่ได้ เธอก็ต้องไม่ได้ ดีนี่เพียงดาวสุดๆ เธอ โอ้ย นึกว่าในหนังเหมือนในละคร แต่ว่ามันคือชีวิตจริง เออ ฉันก็ได้มา ฉันก็เอามาให้พวกเธอดูต่อ